ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຂຸສຸຄົນເນາະ ສະບາຍຍາມແລງ ຄລິບນີ້ບ່າວສອນຊິພາພີ່ນ້ອງ ເລາະເບິ່ງເລາະຊົມບັນຍາກາດຢູ່ບໍລິເວນເຮືອນຂອງບ່າວສອນເນາະ ຕອນນີ້ຝົນກຳລັງຊິຕົກ ຟ້າມືດຟ້າຄຶ້ມ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ບ່າວສອນພາພີ່ນ້ອງເລາະຊົມເບິ່ງເຄື່ອງປູກຂອງຝັງນະທີ່ບ່າວສອນປູກ ອ່າ ຢູ່ບໍລິເວນເຮືອນນີ້ເນາະ ວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ນັ້ນໄປຕິດຕາມຊົມເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ບ່າວສອນມັກເຮັດການກະເສດ ມັກປູກຝັງລ້ຽງສັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ເປັນຕົ້ນໝາກຫຸ່ງເນາະ ຫຼືວ່າຕົ້ນ ພາສາໄທວ່າຕົ້ນມະລະກໍເນາະ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງ ບ່າວສອນປູກໄວ້ຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໃຫຍ່ເນາະ ພໍຊິໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ອັນນີ້ແມ່ນຜັກຫອມບົ່ວເນາະ ປູກໃສ່ຖັງ ປູກໃສ່ຕຸກນ້ຳດື່ມ ຕອນນີ້ບ່າວສອນກຳລັງກະກຽມອ່າງກົບເນາະ ຊິລ້ຽງກົບອີກພີ່ນ້ອງ ຫากระเทพื้นเนาะ หลังจากที่บ่ได้เลี้ยงมาประมาณห้าหกเดือน ตอนนี้สิเลี้ยงอีก เพราะว่าฮอดฤดูเลี้ยงกบแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดยามฝนเนาะต้องเลี้ยงกบ ซีมังเนาะ ก่อโดยดินบล็อก มีบ่อระบายน้ำคักแน่เนาะ ถ้าบ่อระบายน้ำนะมันน้ำมันจะเปื้อนแล้วมันจะเหม็นพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะ ประมาณสี่โมงแลงพี่น้อง ฟ้ามืดครึ้มฝนสิตก เฮือนอยู่แคมป์ป่าแคมป์ดงพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสวนผักบัวเนาะ ปลูกจะโดนเอาแล้วเนาะ มันยังบ่ทันหมด พอได้ใส่แจ่วใส่ป่นพี่น้อง ส่วนด้านนี้ก็เป็นต้นหมากถั่วแห้นะ ต้นหมากถั่วแห้พี่น้องเอ้ย มีต้นหมากกระถินน้ำได้เนี่ย อันนี้ต้นหมากกระถินยังบ่ทันใหญ่นะ อันนี้ไม้ไผ่เนาะ ไผ่เลี้ยงน้องพี่ โอ้ ออกหนอแล้วนี่ ออกหนอยาวขนาดนี้ บ่าวสอนบ่ได้เอามากินเนาะ เพราะอยากจงไว้ให้มันเป็นลำเป็นต้นให้มันขยายก่อนเนาะ น้องไม้ไผ่เลี้ยงน้อง ปลูกได้ปีปลายแล้วเนาะ โอ้ ออกหนอเลย หนองามขนาด อันนี้ก็แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ ได้กินหลายเทื่อแล้วสำหรับก่อนี่พี่น้องเอ้ย ออกหน่อสามหน่อสี่หน่อละ ตอนนี้เดินเฮือนตึบขนาดเลย บริตัดมาประมาณประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ ฝนตกดุโพดหญ้าก็ขึ้น อยู่แคมหัวนะบ่าวสอนกับปลูกหัวสิงไข่ไว้ สามสิกินหัวสิงไข่เนี่ย เอาไปขายก็ บ่มีบอนขายพี่น้อง ไปขายก็ราคาถูก ก็เลยบ่ได้ไปขาย หัวสิงไข่ บ่าวสอนปลูกต้นมะฮุ่งเนาะ ต้นมะฮุ่งกำลังใหญ่ ปลูกต้นมะฮุ่ง ปลูกไว้กินพี่น้องเลย พอบริซื้อได้หา นี่เป็นต้นมะนาวเนาะ ต้นมะนาวพี่น้องเลย เป็นมากแล้ว บ่าวสอนปลูกได้ประมาณปีปลาย เป็นมะนาวจากพันธุ์อย่างบ่าวสอนกับบ่บ่จื่อพันธุ์มันเนาะ เป็นมะนาวบ่มีน้ำเออบ่ มะนาวบ่มีแก่นน้ำหลายบ่มีแก่นพี่น้องเลยคักขนาด คักบนมันบ่มีแก่นเนาะ นี่ เป็นมากละป้า มากมันแตก จำดิน บ่มีแก่นพี่น้องน้ำหลายมะนาวพันธุ์นี่ คักขนาดเลย ทางหน้าก็เป็นต้นมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องเลย เราสอนซื้อมาจากท่าแขกมาปลูก นอกจากปลูกผักปลูกต้นหมากไม้แล้วบ่าวสอนยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลย เป็ดไก่กำลังใหญ่ มันหิวข้าว เป็ดไก่ทำอ่าพื้นบ้านเนาะ หรือภาษาลาวเอิ้นว่าไก่ลาดเป็ดลาดพี่น้อง บ่แม่นไก่พันธุ์บ่แม่นเป็ดพันธุ์เนาะ เบิ่งได้แยงมันพี่น้องพอได้ มี เวียกเฮ็ดมีงานอดิเรก ตื่นเช้ามาก็เกลือเป็ดเกลือไก่ ตอนแลงก็เกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องก็มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะ สองตัวนี้ หากระเบาะได้ประมาณ อ๋อสามสี่ทิศนะพี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งบ่ยังบ่ฮอดบ่ฮอดเดือนหรอก ทางด้านหลังบ่าวสอนก็ปลูกต้นมะฮุ่งไว้เนาะ ต้นมะฮุ่ง โอ้มันออกง่าพี่น้องเอ้ย มันออกเป็นสองง่า มาโซนนี้บ่าวสอนปลูก ต้นดอกดาวเฮืองปลูกหมากเพชรหมากเขือไว้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ในเฮือนนะพี่น้อง นี่มะเขือ มะเขือ อย่างมะเขือเขาเจ้าเอื้อนมะเขืออย่างว่ามะเขือฮัมมาบ่ จะเป็นหน่วยยาวๆอันนี้ยังบ่ทันใหญ่ เขือฮัมมาบ่พี่น้อง บ่าวสอนยังบ่แน่ใจนะผู้ใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เขือมะเพชรต้นมะฮุ่งเนาะ ต้นมะเพชรพี่น้อง ต้นมะเพชรหรือว่าต้นมะพริกนั่นแหละอันเดียวกัน พอได้ใส่อ้อใส่แกงใส่ก้อยใส่ลาบ เป็นการประหยัดเงินในครอบครัวไปเนาะ มีต้นมะอึเออมีเครือมะอึนำนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเป็นมากเทื่อ โซนนี้บ่าวสอนก็ปลูกต้นมังฮุ่งคือเก่าเนาะ ต้นมังฮุ่งกำลังใหญ่ อีกประมาณ สามสี่ เดือนจะได้กินละ อันนี้ ต้นกระเจี๊ยบเนาะพี่น้อง ต้นกระเจี๊ยบหรือว่าภาษาลาวว่าต้นส้มพอดี ใบส้มพอดี หรือบางคนก็เอิ้นว่าต้นกระเจี๊ยบเนาะ หมากมันสามารถเอามาต้มเฮ็ดเป็นเครื่องดื่มได้ ใบมันหรือว่าหมากมันสามารถเอามาใส่ต้มปลาแซ่บ มันจะให้มีรสส้ม เอาใบกระเจี๊ยบหรือว่าต้นใบส้มพอดีนี่มามาใส่เฮ็ดส้มแทนใบมะขามบ่หรือว่าส้มอื่นก็ได้เนาะ แซ่บคือกันพี่น้อง งามขนาดมาโซนด้านนี้แม่นค้างหมักบวบพี่น้อง หมักบวบกำลังออกดอก จะเป็นมันเป็นเป็นหน่วยหลายเทื่อละ บ่าวสอนเอาไปใส่ต้มใส่แกงหน่อไม้หลายเทื่อเนาะ ยอดหมักบวบอยู่ทางลุ่มทางพื้นดินจะเป็นเครือมันด่างเนาะ เครือมันด่างพี่น้อง ยอดอ่อนของมันสามารถเอาไปลวกจ้ำแจ่วได้เนาะ ถ้ามันเป็นหัวสามารถเอาหัวมันมากินได้อันนี้ก็ต้นมะฮุ่งคือกันพี่น้องเลย ต้นมะฮุ่งบ่าวสอนปลูกน่าจะประมาณสามฮอดสามสิบต้นเนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่ตายเข้าประมาณห้าหกสิบต้นพอละอันนี้ต้นมะนาวเนาะ ยังบ่ทันเป็นมากเลยอันนี้ก็ต้นมะนาว ยังบ่ทันเป็นมากโซนนี้ก็ปลูกต้นมะฮุ่งคือกันเนาะ ต้นมะฮุ่ง ต้นกล้วยพี่น้องทางหลังทางข้างห้องน้ำเนาะ มีหลายชนิดมะกล้วย อันนี้มะกล้วยสีม่วงพี่น้อง เบื้องต้นมันนะหากระปลูกประมาณสองเดือนปลายอันนี้เป็นใบใบแป้งนัวพี่น้อง ใบแป้งนัวนะคือสิเอิ้นว่าจังไดวะ เอาซ่อนกับบ่บ่ฮู้ชื่อมันเขาเจ้าเอิ้นแต่ว่าใบแป้งนัวหรือว่าใบผงชูรสนั่นแหละ มันมีรสชาติคล้ายๆคือกับแป้งนัวหรือว่าผงชูรส สามารถเอามาลวกกินกับแจ่วกับป่นได้นะ ยอดอ่อนมันข้างๆห้องน้ำบ่าวสอนปลูกต้นกล้วยเนาะ มีต้นมะนาวนำต้นกล้วยนะ มีทั้งกล้วยชะนีกล้วยน้ำ ทางหน้าของพี่น้องเป็นต้นกล้วยชะนีเนาะ ทางหลังห้องน้ำก็ต้นกล้วยคือกันนะพี่น้องนี่เป็นป่ากล้วยทางหลังอะเป็นต้นกล้วยน้ำนี่เป็นมากแล้วพี่น้องใกล้จะได้กินแล้วนี่ต้นมังหุงของบ่าวสอนเอาไปกินหลายเทื่อแล้วพี่น้อง <laughs> ยังได้น้อยๆเนาะปลูกอยู่หลังห้องน้ำโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะบริเวณเฮือนซ่านนี่แหละเนาะเบิ่งผลผลปลูกหรือว่าเบิ่งอันต้นไม้ต้นผักอยู่เฮือนของบ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้พอนี้บ่าวสอนจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย